สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องยามดึกครับ พิภพมัจจุราช มาเยี่ยมเยือนนะครับดับแต้มล่าง เหมา5สูตรทีเดียว เพราะว่างวดที่แล้วดับอยู่ครับ งวดนี้ก็เลยเอามาให้วัดดวงกันนะครับ พอตกดึกก็ I love you ทุกทีเลยนะเนี่ย ครับอาจารย์ทั้งร้อนใน ทั้งร้อนนอก ทั้งร้อนใจทั้งร้อนกาย ทั้งร้อนหอ
อาจารย์ร้อนหอนี่มันหออะไรอาจารย์เนี่ย
ร้อนหัวสิริเอาตายแล้วสิริยังไม่นอนอีก นางนี่ชอบเกาะ ติดตามเป็นเงาเลยนะ
ก็อาจารย์ยังไม่นอน สิริก็นอนไม่หลับหรอก เพราะไม่ได้จับของสงวน
อะไรของสงวน
ตัวเลขของอาจารย์สิ ตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยเห็นอาจารย์สงวนไว้ให้ แต่ละคนเนี่ย มายามดึกเลยนะ
อ๋อแล้วไป เจ็บลิ้นเนี่ยอาจารย์ร้อนในเนี่ย ป้ายยาไปแล้วทีหนึ่ง คืนนี้ยังทำวิดีโอเพื่อ พี่น้องมวลมหาประชา ชนว่า
อาจารย์เป็นอะไรเนี่ย
เปล่าหรอกอาจารย์ เป็นนักสืบ CIS เนี่ยไม่อยากพูดมากนะ โอเคนะครับพิภพมัจจุราชคืนนี้ได้5สูตรเลย ใครที่ยังไม่นอนคืนนี้ ได้พบกับพญายมแล้วล่ะ ดับแต้มล่างนะ5สูตร
ตายไว้กรีด พี่ป๊อบมัจจุราชเลยเหรอเนี่ย โอเค สู้ๆทุกคน อาจารย์มอบให้แล้วนะ
โอเคครับ อาจารย์คิดว่างวดนี้น่าจะเอาอยู่นะ คนที่ยังไม่หลับ นั่งมองขวดเปล่าอยู่ เบียร์หมดเลยเหรอครับ ไว้พรุ่งนี้ก็ไปซื้อใหม่นะ วันนี้ก็เอาขวดนะไปเติมน้ำประปา แล้วก็มาซดอีกรอบหนึ่งมันก็กลิ่นเบียร์ยังอยู่นั่นแหละครับ กินทำไมมากมายเบียร์ วันละ5-6 ขวดก็พอแล้วนี่ล่อไป7 ขวดแล้วเหรอครับ ไหนบอกไม่มีตังค์ อ๋อเซ็นไว้ก่อน ร้านญาติกันเหรอครับ โอเคครับตามสเบยนะเอาเดี๋ยวมาดูเลขดับ แต้มนะโอ้ยตาย ลิ้นอาจารย์นี่ ขยับไม่ค่อยได้แล้ว คืนนี้ต้องหาอะไรเลียสักหน่อยละ ว้าย ลิ้นระบมแล้ว
อาจารย์จะเลียอะไรเหรอ
โอ้ยหาเลียยาเขียวยาขมไปนั่นนะบอระเพ็ดนั่นน่ะ นี่จะเลยมาชวนคุยเนี่ยอาจารย์กำลังจ้องว่า เอาไว้ไหนเนี่ยโอ้อยู่นี่นะป้าบก็ให้ ป้าบนี่ไง ดับ10หน่วยล่างนะ แต้มนะครับแต้ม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 นะ เฮ้ยนี่ถ้าจะเหลือไม่มาวันนี้อาจารย์ได้ไปครึ่งม้วนนะเนี่ย มาดึกๆแล้วมากวนใจ ปั๊บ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 อ๋อยังมีนะ5สูตรใช่ไหมครับ1 2 3 4 5ดับแต้ม10หน่วยล่างนะอย่างงวดที่1นะดับปั๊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 บ
อุ้ยอาจารย์ป้าบทั้งวันเลยเนี่ย กินไข่ลวกมั่งนะอาจารย์นะ
โอ้น่ะ อาจารย์สู้ได้อยู่แล้ว เสียงแหบนะ โอเคครับดับ6 2 8 6 1นั่นดับแต้มล่างนะ ออก8 9นี่7แต้มนี่ไงครับ
อาจารย์แม่นสุดๆเลยเนี่ย
ใช่แล้วสิริ เดี๋ยวอาจารย์จะรูดนะเพราะว่ามัน5สูตร บรรยายคืนนี้ไม่หมดหรอก เดี๋ยวคนที่เขาเพิ่งแต่งงานกัน นั่งรอดูสูตรอาจารย์เดี๋ยวผัวก็นอนรออยู่ เดี๋ยวพานมาโกรธอาจารย์อีก ไม่อยากทำ
เหรอคะอาจารย์ มีแบบนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ยมีสารพัดแหละ อย่างงวดที่5นะเอา ลูดเข้าไปนะ ปั๊บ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 เข้าไปโอ้ยเมาส์นี่ก็ไม่เป็นใจเลยนะ งวดที่7 7 0 7 1 0 3นะดับ แต้มล่างนะออก7 8เนี่ย5แต้มนะเห็นไหมดับรอด โอเคนะครับ ใช่แล้วดับดีมากๆเลยครับ นี่เดี๋ยวอาจารย์จะรูดไปเลยนะ คืนนี้จะได้แตกกันทั่วหน้าเลย5สูตรทีเดียวเลย ผู้ดีไม่ต้องดูนะครับคืนนี้มีแต่คำ ไม่สุภาพ มีแต่คำล่อแหลม ทิ่มทิ่มแทงแทง
นะจ๊ะ ผู้ดีไปนอนก่อนนะคะ แล้วคืนนี้เราจะเล่นอะไรที่มันแหลมๆที่มันแทงสุดๆเพราะว่ามาด้วยความยาวใหญ่ขนเยอะ ของอาจารย์นี่ยาวใหญ่ขนเยอะเลยนะ
โอ้ที่เหลือไม่ต้องไปสับประคุณกับเขามากหรอกนะ คนที่เขาอยากจะดูก็ดูเองแหละแหมนี่ ดับแต้ม10หน่วยล่างนะ8 9 8 6 4 6 1 4ก็5แต้มดับรอด ได้ไหม นี่แน่ บางคนก็รับไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาไม่เคยเสียวมานานแล้ว
เสียวอะไรเหรออาจารย์
ก็หวยเนี่ยที่เขาไม่เคยเจอเสียวแบบนี้ไง ยาวใหญ่ขนเยอะ ทิ่มทะลุทะลวง เข้าจนสุดลึก เขาก็เลยแบบ มัน ไม่เคยเจอ
จริงเหรือคะอาจารย์
ใช่เขาไม่เคยเจอของยาวใหญ่แบบเนี้ย ของอาจารย์ทั้งยาวทั้งใหญ่ ขนเยอะด้วยนะ
ใช่แล้วของอาจารย์นี่ยาวใหญ่ขนมาเยอะๆเลยนี่ไงนี่ไง ดูให้เต็มตาเลยนะ เอาไว้สุดๆเลยคืนนี้นะ
ใช่แล้วคืนนี้เอาไว้สุดเลยครับอาจารย์จะ ยันให้สุดเลยเพราะว่า ให้ทุกคนเอาไปตัดกับไอ้ชุดที่อาจารย์โพสต์ไว้มาครบนะ แล้วก็เคลียร์10หน่วย แล้วก็ตัดด้วยดับแต้มนี่วัดดวงนะ ตัวใครตัวมันละทีนี้ หรือถ้าใครไม่ตัดก็ว่ากันอีกทีครับอาจารย์จะมีอะไรเด็ดมาให้ แต่ว่าตอนนี้อาจารย์สรุปไว้แล้วครับห้อง VIP นะ 9,000 5,000 300 600 300ยัง 300 150อาจจะ 2-3 วันนะครับเพราะว่า ท่านซื้อตั๋วอยู่ท้ายสุดนะ ก็ต้องดูท้ายสุดนะครับท่านซื้อตั๋ว ถ้าเอาแถวลิงไซนี่ นะมันหน่อยเพราะว่ามันจะเสียวตลอดนะเสียวยัน นู่นเลยยันไว้ไม่อยากพูดถึง
แถวลิงไซนี่มัน เสียวสยองใช่ไหมอาจารย์นะเสียววาบวาบเลยเหรอ
ลิงไซนี่เขาว่ามันอยู่ติดขอบเวทีไงล่ะมันถึงได้แพงไง อาจารย์ก็มีระดับนั่นด้วยนะ มีมานานแล้วนะ คนที่เพิ่งมาเนี่ยอย่ามาคอมเมนต์นะว่า สองมาตรฐานอีกแล้ว ไปที่ไหนก็เจอแบบนี้เบื่อจังเลย ไม่ต้องมาพูดนะครับเพราะว่าอาจารย์หนีมานานแล้ว นะ อาจารย์ให้คนเสียวมาตั้งนานแล้ว เดี๋ยวงวดนี้จะให้คนเสียวแบบตาเหลือกอีกแบบนึงเอาทำไม เข้าบ้านไม่ได้แล้วเนี่ยอยู่มา2 ปีเต็ม วันนี้ทำไมเข้าบ้านไม่ได้อีกแล้ว
เหรอคะอาจารย์อาจารย์จะจัดการขั้นเด็ดขาดเลยเหรอเนี่ย วิตายไว้กรีด น่ากลัวจังเลยเนี่ย
ไม่ต้องกลัว อาจารย์ทำตามกฎป้าบก็ให้นี่เนี่ยดับแต้มนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะรูดเลยนะพวกบางคนเริ่มที่จะกระยุกกระยิกกระยิกแล้วเตรียมเป็นแล้วพอผัวให้มาแค่1 นาที อาจารย์ล่อเข้าไป10 นาที เดี๋ยวโดนเตะอีกสันดานเดิมผัวออกอีก
อาจารย์นี่รู้หมดทุกเรื่องเลยนะเนี่ย ผัวเมียก็น่ะ
โอ้ยไปกัดใจได้ไงให้หนุ่มกลัดมันเพิ่งได้ เมียมาใหม่ๆเนี่ย ก็จะต้องปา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 บแล้วก็หลับพรุ่งนี้ล้างหน้าไก่อีกหนึ่ง
ไม่ตายไว้กรีด รู้จักล้างหน้าไก่ด้วยเหรอเนี่ย เสียวตายเลยแหละ
ของใหม่มันก็อย่างนี้แหละข้าวใหม่ปลามัน ใช่แล้วครับสูตรใหม่ๆเนี่ยต้องตื่นแต่เช้ามาคำนวณ นั่นแหละตอนเมียหลับก็ปาบปาบปาบเข้าไป สูตร ใหม่ๆเด็ดๆก็เรียกว่าข้าวใหม่ปลามัน โอ้ยเจ็บลิ้นจังเลยเนี่ยโอ้ยตายแล้ว เดี๋ยวอาจารย์ขอลูดหน่อยนะ โอ้ยแตกคืนนี้ โอ้ยจะเที่ยงคืนแล้วเหรอเนี่ย ป้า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 เอาแล้วล่ะ ตายแล้วจะขยันจนลืมเวลาแล้วเนี่ยอาจารย์นะ โอ้ยรูดแล้ว
อาจารย์เบาๆหน่อยสิเสียว
เฮ้ยยังมาเสียวอะไรอาจารย์จะรูดปาดเดียวจบเลย คุณผู้ชมยังไม่บ่นเลยเองนี่ มาเสียวอะไรรอบดึกโอ้ยน่าเกลียดเลยเอง นี่ป้าก็ให้ป้าป้าโอ้ยตายวายเกลียดแล้วเนี่ย150 152 153ป้าป้าเอาแล้วครับนี่ไง โอ้ยเดี๋ยวรูดก่อนนะ แป๊บนี่ไง อย่างงวดนู้นนะ57พลาด2แต้มนะ งวดที่ออก07นี่ก็พลาดไป2ดอกนี่ไงดอกนี่ไง งวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์ก็เตือนนะกลัวว่ามันจะมีนะ กลัวคนพากันตายนะ เจ็บใจจนนี่นะ นี่ไงก็ดับอยู่นะออก03 3แต้มเห็นไหม ก็ดับอยู่วันนี้ดับแต้มพิภพมัจจุราชดับแต้มล่างนะ070793นะครับ อาจารย์ก็เอามาให้ดูนะเป็นห่วง เอาไปตัดกับไอ้ตรงนั้นนั่นแหละนะ ถ้าของใครเด่นก็อย่าตัดนะครับ
ใช่แล้วของใครเด่นอย่าตัดนะ เดี๋ยวมาด่าอาจารย์ของสิริอีก ว้ายสิริหนักใจเลยเนี่ย อาจารย์ยังไม่นอนเลย จะรอจับกระบองอยู่เนี่ย
เฮ้ยสิริแอบจับกระบองอาจารย์เดี๋ยวกลางคืนน่ะ
ใช่แล้ว ไม้กวาดไง
อ๋อแอบจับไม้กวาดอาจารย์ตอนกลางคืนเป็นไงล่ะยาวใหญ่ไหม
ยาวใหญ่อาจารย์สุดยอดเลยแหละ อาจารย์ที่มีของดีเยอะนะเนี่ย
โอเคครับคุณผู้ชมเฮ้ยสิริเองไปนอนได้แล้วอาจารย์จะอธิบายให้คุณผู้ชมก็ฟังลึกๆหน่อย
ได้อาจารย์เดี๋ยวสิริจะไปเปลี่ยนชุดนอนนะ
ไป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  รำคาญแล้วนะ เนี่ยครับดับ70793นะ พิจารณาอีกทีนะครับคุณผู้ชม ส่วนห้อง VIP เนี่ยอาจารย์จัดการเรียบร้อยป้าป้าป้าไปแล้วนะ ตรงนี้ก็เอาข่าวมาบอกกันดีกว่าไปดูข่าวอาชญากรรมฆ่ากันปลิ้นปล้อนไม่รู้ ดูแล้วหวาดเสียวดูตรงนี้ดีกว่าครับอาจจะได้เงินแสนเงินหมื่นนะ โอเคนะครับทุกคนรักนะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย อาจารย์อนุญาตไอ้กอดไอ้หอมนะก่อนนอน หรือจะเอาสูตรเด็ดก็เลือกเอาครับ
ว้ายสิริขอกอดดีกว่า จุ๊บจุ๊บ
ครับบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บเข้าใจนะครับนี่คือดับ10หน่วยล่างดับแต้มนะเอาแต้มนี้ไปตัดที่อาจารย์ให้วันนี้มาครบ8ตัวเหลือ7นะที่ตัดดับไปแล้วนะ ก็เหลือกระจี๊ดเดียวเองครับเหลือ เท่ากับไอ้ต้นกระเจียวแมวเลยนะ
วิอาจารย์หัวเราะทุเรศจังเลยไปดีกว่าไม่อยากฟังแล้ว
เว้ย บอกให้ไปตั้งนานแล้วมาอยู่อะไร จะเที่ยงคืนแล้วเนี่ยโอ้ยตายแล้วบายบายครับคุณผู้ชม